ให้ดูใช่ไหมคะ
เนี่ยมันจะอยู่ถ้าไว้อย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยรับไปเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ย
นี่เหรอคะดำๆเนี่ย
ใช่ใช่ดำๆนั่นแหละเป็นเม็ดข้าวสาร
อ๋อแบบว่าตอนที่ ทำพระแล้วก็ใส่ลงไป
ใช่
โอ้เป็นบุญโขเลยโบเอ้ย
ข้าวสารดำ
มารับ
ไอ้พ่อด้วย
มารับแทนพ่อพี่เชนด้วยพี่เชนด้วย
พี่เชียร์ด้วยใช่ไหม
พี่เชนด้วย
ลูกชายคนโตค่ะ
โอเค
พี่เชนด้วยพี่เชนสาธุด้วยครับ
เชนสาธุ
อืม
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะในบ่อนั้นค่ะ
ในบ่อนี้
ไม่
เราลืมปิด
ก็เลยมี
ก็คือมีคนแบบว่าขออาราธนาเชิญ
อ๋อ
คนละเล็กคนละน้อยหมดเลยเดี๋ยวจะหามาใหม่
เมื่อกี้ไปส่องส่องไม่เจอเลยค่ะ
มันต้องขุดคุ้ยขึ้นมาอีก
อ๋อ
เพราะมันอยู่ใต้ดิน เพราะดินเดิมมันจะก็ถมขึ้นมาเรื่อยไง
ค่ะ
ปกติแถวนี้จะเป็นบริเวณของข้าวสารดำหมด
อืม
ฝนตกมาปุ๊บนะครับมันจะลอยขึ้นมา นี่ก็ถมดินขึ้นถมดินถมดินอ้าว
อืม
ดินเดิม
อืม
ไม่ได้อยู่แล้วเป็นดินใหม่
อืม
อ๋อ
มันก็เลยหายากกว่าเดิมเลยนี้
อ๋อถ้าเราขุดน่าจะเขาจะน่าจะขึ้นมานะคะ
ถ้าขุดเขาไม่ยอมให้ขุดเพราะมันอยู่ในบริเวณตรงนั้นด้วยแล้ววัดในข้างนอกวัดด้วย
อืม
อ๋อค่ะ
ที่เป็นที่ของเอกชนเขาของบ้านชาวบ้าน
ไม่ต้องอธิบายเลยเจอองค์จริงหมดเลยองค์หลวงพ่อ อาจารย์น้อยหลวงพ่อตากแดดพระนางสิงขร ครบทุกอย่างเลย
นึกยังไงถึงได้มาเที่ยว
จริงๆนึกถึง ลุงน้อยพระอาจารย์แล้วก็หลวงพ่อตลอดนะครับแล้วก็ วันนี้ก็เอาลองดูซิมาซิ
วันก่อนก็คุยโทร ไอ้ส่งไลน์คุยถามกันอยู่ว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
<laughs> Happy birthday มา
ไม่ คุยไลน์
Happy birthday มา
วันนั้นคุยไลน์กันที่
อ่า
ลองชิม
มาเข้ามาใกล้